นายเทวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดเผยว่าทางสวนสัตว์นะคะได้จัดกิจกรรมการประกวดภาพวาด3มิติค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แต้มสีเติมฝันร่วมกันอนุรักษ์สัตว์ป่าในหัวข้อเรื่องสวนสัตว์ยุคใหม่เพราะชีวิตต้องมีมิติค่ะบนความคิดสร้างสรรค์ผ่านทางศิลปะการวาดภาพระบายสี3มิติค่ะที่สามารถสร้างอารมณ์ที่ดีหรือรอยยิ้มให้กับผู้พบเห็นค่ะรวมถึงกระตุ้นจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่าอีกทั้งยังเป็นการเปิดเวทีให้กับศิลปินที่ต้องการนำเสนอผลงานศิลปะการวาดภาพ3มิติให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์ได้เห็นนะคะแล้วก็ได้ชื่นชมผลงานค่ะซึ่งผลงานดังกล่าวนะคะจะมีการจัดแสดงไว้ที่บริเวณสวนหินภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรีค่ะกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีน้องๆนักเรียนนักศึกษาให้ความสนใจเข้าร่วมแข่งขันการประกวดวาดภาพเพ้นหิน3มิติทั้งหมด7ทีมด้วยกันค่ะจากมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีโดยแต่ละทีมจะต้องวาดภาพเพ้นหินสีแบบ3มิติภายใต้หัวข้อสวนสัตว์หินตามที่กำหนดนะคะโดยการประกวดในครั้งนี้ทีมที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับรางวัลมูลค่า 7,000 บาทค่ะซึ่งก็ได้มาแล้วนะคะได้แก่ทีม3เทพค่ะรางวัลรองชนะเลิศมูลค่า 5,000 บาทได้แก่ทีมปลาตะคุบดาวรางวัลชมเชยมูลค่า 2,000 บาทได้แก่ทีมนัมเบอร์หวานนัมเบอร์หวานนะคะนอกจากนี้นะคะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวยังมอบบัตร VIP เข้าชมสวนสัตว์ฟรี 1 ปีเลยค่ะให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ทุกท่านสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าชมพร้อมกับถ่ายรูปคู่กับผลงานวาดภาพเพ้นหิน3มิติได้ที่บริเวณสวนหินภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรีได้ทุกวันค่ะหรือจะสอบถามไปที่เบอร์ 038 318 44